เอาละนะคะ8ท่านผู้โชคดีของเรานะคะเดี๋ยวเราจะให้ขึ้นมาพร้อมกันเลยหรือเปล่าเอ่ย อ่ะเดี๋ยวขอขึ้นมาเป็นทีมนะคะทีมละ4ท่านก่อนแต่ในช่วงเวลานี้เราจะอธิบายเกมอ่ะเอาน้องๆขึ้นมาก่อนเลยค่ะ มาเลยมาเลยบอกเลยนะสำหรับผู้โชคดีวันนี้นะคะคุณจะได้รับในส่วนของเสื้อยืดนะคะ VFNO นั่นเองนะคะ เอาละ แม่ งานนี้ไม่ต้องบอกกล่าวว่าจะต้องยืนตรงไหนกันนะคะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวในช่วงเวลานี้ขออนุญาตอธิบายนะคะสำหรับกติกาก่อนเลยละกันสำหรับเกมนี้นะคะเราจะมีอุปกรณ์เพียงแค่เป็นกระดาษรูปหัวใจค่ะนะคะ1รูปนะคะเรานะจะให้ผู้เล่นเนี่ยส่งกระดาษต่อนะคะให้คนในทีมโดยกติกามีอยู่ว่าจะต้องใช้อวัยวะเพียงแค่ส่วนเดียวเท่านั้นในการส่งต่อ นะนะคะใช้ใบหน้านะคะหรือใครจะใช้ใบหูอันนี้พี่ก็ไม่ว่านะคะคราวนี้ดิ้นแนบชิดแน่นอนอ่ะทดลองเลยค่ะ นะคะทีมไหนนะคะที่ใช้เวลาในการส่งนะคะ น้อยที่สุดจะเป็นผู้ชนะเลย เราจะจับเวลานะคะ รอบเดียวเท่านั้นนะคะเดี๋ยวเราจะมาแข่งกันสำหรับ2ทีมอันนี้คือทีมแรกนะคะเราใครทำเวลาได้ดีที่สุดรับเลยทันทีอ่ะขอสาธิตอีกทีได้ไหม ขอสาธิตอีกทีได้ไหม พอก่อนเขินน่ะอ่ะเอาเป็นว่านะคะเดี๋ยวเราจะให้นะคะน้องๆจับคู่กันใครจะคู่กับใครเอ่ยเราจะแบ่งเป็น2ทีม อ่ะหนูจะคู่กับใคร จับคู่กันเอง โอเค นะคะสำหรับทีมแรกนะคะเดี๋ยวพี่ขออนุญาตเลือกให้เป็นน้องกับการก่อนแล้วกันเนาะอ่ะคู่นี้รอก่อนสักครู่หนึ่งนะคะ มาเลยสี่ท่านนี้มานี้เลยค่ะ จะไปไหนคะเชิญทางนี้นะคะเอาละ ตายแล้ว คู่นี้เขาจะได้เสียกันเองไหม เอาล่ะ นะคะหัวใจสื่อรักเราจะเริ่มต้นแถวทางไหนดีคะทีมงานขา พร้อมจับเวลาไหมเอ่ย มา เริ่มนะจ๊ะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะประคองให้ดีที่สุดอย่าให้หลุดอย่าให้ร่วงและที่สำคัญใช้เวลาให้เร็วที่สุดนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการคัดออกอีกนะคะ อ๋อถ้ามีการตกเริ่มใหม่ทันทีเวลาก็จะยืดขยายมากยิ่งขึ้นพร้อมหรือยัง ด้านล่างขาเจ้าหน้าที่เราพร้อมไหมคะ พร้อมแล้วสุดหล่อ เริ่มเลยค่ะ ยัง อย่าให้ตกอย่าให้ตก เอาละเอาละถึงคนที่สี่แล้ว อย่า หลุดนะอย่าล่วงนะ เย้ เวลาของเรา 28 วินาทีนั่นเอง นะหนึ่งทีมแรกเนี่ยเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอ่ะน้องๆสี่คนค่ะเดี๋ยวเชิญรอด้านล่างสักครู่หนึ่งเดี๋ยวเราจะมาร่วมลุ้นกันอีกหนึ่งทีมนั่นเองนะคะกับน้องออกัสนะคะ เชิญเลยค่ะนะคะอีกสี่ท่านนะคะ อุยตายละ อุยตาย สาวคนนี้ท่านได้แต่ใดมา น้องขาชื่ออะไรเอ่ย น้องมาจากจังหวัดอะไรคะ นนท์ค่ะ อ๋อนนท์พี่นึกว่าระยองล้อเล่นเดี๋ยวน้องกดอ่ะเอาเป็นว่านะคะทั้งสี่สาวเดี๋ยวเราจะให้สับหว่างเลยหรือเปล่าหรือว่าไม่ต้องคะ เอาละแหมต้นแถวกับท้ายแถวอมยิ้มกันเป็นแถวเลยนะ เอาเป็นว่าเจ้าหน้าที่ของเราพร้อมจับเวลาไหมคะ ถ้าพร้อมแล้ว ตกลงกันก่อนตกลงกันก่อน อ๋อน้องก็ถามว่าพี่ขาหนูหอมพี่ได้ไหมคะ อะไรนะ ใช้ปากไม่ได้ หนูขาอย่าโลภไม่โลภไม่โลภ อย่าโลภอย่าโลภเอาพอประมาณแล้วพอสังเขปเบาๆอ่ะถ้าพร้อมแล้วเจ้าหน้าที่ จับเวลาค่ะ อย่าหลุดอย่าล่วงเชียวนะ ทีมนู้นเขาทำไว้ที่28วินาทีใจเย็นๆใจเย็นๆเธอ เริ่มใหม่ เริ่มใหม่ ต้องเริ่มใหม่เลย ใจเย็นๆค่ะใจเย็นๆลูก โอเค ถือว่าทีมนี้นะคะแพ้ให้กับเวลาแต่ได้กำไรสำหรับเกมนี้โดยเฉพาะต้นแถวกับท้ายแถวแต่ท้ายแถวบอกว่ายังไม่ถึงฉันสักทีฉันยังไม่ได้ทันมีโอกาสแนบเลย อ่ะเอาเป็นว่าขอเสียงปรบมือให้กับน้องๆทีมนี้นะคะแล้วก็ ของรางวัลปลอบใจนะเดี๋ยวเราจะมาบอกกันตอนท้ายนะคะเชิญค่ะนะคะ อ่ะขอหัวใจพี่คืนด้วย ร้าย เอาล่ะ ตอนนี้เราจะมีการ battle แล้ว นะคะเราจะแยกทั้ง4คนออกเป็น2ทีมจับคู่เลยค่ะอยากคู่กับใครนะคะมาด้วยกันกับใครหรือเปล่าหรือรังเกียจใครเป็นพิเศษนะคะบอกพิธีกรได้ อะไรคะ ได้อะได้อย่างลงตัวนะคะในช่วงเวลานี้เดี๋ยวเราแข่งพร้อมกันเลยไหมคะ อ่ะจับมา คู่นี้ใช่ไหมเอ่ย เมื่อสักครู่ทีมไหนแข่งก่อนนะ อ่ะถ้าอย่างนั้นขอทีมที่แข่งทีหลังนะคะมาเริ่มก่อนเลยน้องออกัสค่ะ มา คราวนี้นะคะจะเป็นการวัดผลแล้วอ่ะกำไรเห็น บอกเลยว่ารอบนี้กำไรเห็น ตรงไหนคะ อันนี้ให้เคลียร์กันเองให้เวลา1 วินาทีในการเจรจาค่ะ เอาละถ้าพร้อมแล้วนะคะเจ้าหน้าที่พร้อมจับเวลาบอกนะบอกเลยว่ารอบนี้ตัดสินรับของรางวัลที่ระลึกพร้อมถ่ายภาพอย่างใกล้ชิดนะคะหรืออยากจะสละสิทธิ์ไหมเอ่ย โอเคถ้าพร้อมแล้วนะคะเจ้าหน้าที่ค่ะ อาจจะข้างไหนก็เอาเหอะ อ่ะพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วเริ่มค่ะ โอเค15 วินาที มาถอยรอเลยค่ะ ทีมต่อมากับทีมนี้ เรียกได้ว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ อ่ะ เริ่มจากฝั่งนี้ทำให้ดีทำให้ไว ถ้าทำได้ฉันไล่ลงเวที อุ้ยยังนะคะอ่ะในช่วงเวลานี้นะคะ พร้อมแล้ว จับเวลาเลยค่ะ ไม่ได้หรือเปล่า เห็นไหม เอายังไง เอาใหม่นะเริ่มใหม่ถือว่าเริ่มใหม่ นี่เขาบอกว่าไม่ใช่แค่ส่วนข้างนะ แต่แม่คนนี้หูทั้งหน้าค่ะ สังเกตจากกระดาษตัวนี้นะคะ มันเลื่อมเลยทีเดียวนะคะ เอาเป็นว่าทีมนี้ 12.9 ชนะซะงั้นน่ะ ขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทีมนี้ด้วยค่ะ เอาละ นะคะเรามาแจกของรางวัลแต่ว่านะคะน้องๆสาวสวยของเรานะคะไม่ต้องเสียใจไปค่ะนะคะวันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้ร่วมถ่ายภาพนะคะ meet and greet กันอย่างใกล้ชิดอ่ะมีเพื่อนมาไหมคะ อ่ะมีเพื่อนมาจะให้เพื่อนถ่ายภาพเลยค่ะนะคะช่วงเวลาประทับใจอ่ะเชิญด้านหน้านิดนึงนะคะ ต่อมานะคะขออนุญาตทีมนี้ค่ะปลอบใจกันเองหน่อยไหม ไม่ต้องเสียใจนะอย่างน้อยก็มีโอกาสได้ขึ้นมาบนเวทีนี้ณโอกาสนี้ทีมงานที่ใจดีเขาจะแจก เสื้อแต่ไม่เป็นไรนะคะพี่ขอกลับบ้านละกันเนาะไหนๆก็แพ้ไม่ได้ใช่ไหมอ่ะนะคะทีมงานเราใจดีแจกเสื้ออีกหนึ่งชุดค่ะ ใครอยากถ่ายภาพไหม ถ่ายรูปไหมเอ่ย เอาล่ะนะคะในช่วงเวลานี้นะคะเดี๋ยวน้องๆนะคะอีก4ท่านของเรานะที่พลาดนะคะกับการเล่นเกมชุดแรกไปไม่เป็นไรเนาะเดี๋ยวเราจะให้ร่วมถ่ายภาพนะคะกับน้องๆทั้ง4คนนั่นเองและที่สำคัญนะคะวันนี้นะคะจะขาดกิจกรรมดีๆแบบนี้ไม่ได้เลยทีเดียวนะคะต้องขอขอบคุณนะคะทางในส่วนของห้าง Central Embassy ค่ะแล้วก็ Vogue Magazine นั่นเองค่ะที่ร่วมมือกันนะคะเป็นพันธมิตรกับงานนี้งานแรกและงานเดียวเท่านั้นนะคะสำหรับท่านใดนะที่สนใจนะคะก็สามารถแวะเข้ามานะคะเดินเล่นรับรองได้เลยว่าเราจะมีกิจกรรมดีๆแบบนี้ทุกสัปดาห์เลยทีเดียวค่ะนะคะเอาเป็นว่า นะคะในช่วงเวลานี้มีไมค์ไหมเอ่ย นะคะอยากจะให้น้องๆนะคะทั้ง4ท่านฝากผลงานนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะมีผลงานไปที่ไหนนะคะแฟนๆของเราจะได้ติดตามกัน
ก็ช่วงนี้ซีซั่นแรกเพิ่งจบไปนะครับ สนุกไหม แล้วก็รอซีซั่น2กันไหม รอไหมข้างบน ก็รอติดตามซีซั่น2นะครับ ต้นปีหน้าได้เจอกันแน่ๆนะครับ
ขอฝาก Love Sick The Series ซีซั่น2ภายในเร็วๆนี้นะครับ อย่าลืมติดตามกันนะ
ก็คอยติดตามซีซั่น2คอยให้กำลังใจพวกเราด้วยนะครับ
แล้วก็ฝากติดตามซีซั่น2ด้วยนะครับ พีคกับเอิญครับ
เอาละค่ะนะคะสำหรับวันนี้นะคะทาง Central Embassy ของเรานะคะแล้วก็นะคะ Vogue Magazine นะคะต้องขอขอบคุณน้องๆทั้ง4ท่านนะคะกับนะคะ เดี๋ยวเชิญถ่ายรูปด้านหน้าก่อนละกันนะคะกับน้องๆทั้ง4คนนะคะไม่ว่าจะเป็นในส่วนของน้องออกัสน้องกัปตันน้องแท็กนะคะและก็น้องเงินนั่นเองค่ะนะคะสำหรับนะ The Series ของเรานั่นเองกับ
เอิ้นก่อน
Love Sick นั่นเองค่ะ
โวโวไม่มาวันนี้
เอาเป็นว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะที่ฉันต้องตัวแทนนะคะจาก Central Embassy นะคะก็ต้องขอกล่าวคำขอบคุณนะคะกับแฟนๆทุกท่านเลยทีเดียว แต่เดี๋ยวก่อนขออนุญาตฝากไว้หมดจากกิจกรรมตรงนี้นะคะกิจกรรมของเราเนี่ยวันนี้นะคะยังมีไปตลอดจนถึงนะคะเที่ยงคืนเลยทีเดียวนะซึ่งวันนี้นะคะใครที่บอกว่าสนใจอยากจะช้อปปิ้งนะคะแล้วก็เป็น fashionista ทั้งหลาย วันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะนะคะกับงานนะคะ Vogue Fashion Night Out นั่นเองค่ะ และก็สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะได้เสื้อยืดเก๋ๆโดยที่นะคะอยากจะร่วมทำบุญได้นะคะวันนี้ก็สามารถติดต่อได้เลยนะคะกับเสื้อยืด VFNO ค่ะนะคะ กับมูลนิธิรามาธิบดีนะคะในพระราชูปถัมภ์กับสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะและสำหรับวันนี้นะคะใครๆที่อยากทำบุญนะคะก็ร่วมกันได้ค่ะกับกิจกรรมพิเศษนี้ และที่สำคัญนะคะที่ฉันต้องกล่าวคำขอบคุณนะคะกับน้องๆทั้ง4ท่านนะคะกับ Central Embassy กับผู้ใหญ่ใจดีของเรา และก็กล่าวขอบคุณนะคะกับ Vogue Magazine นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วใครจะไปบอกให้สื่อสาร มันจะต่ำได้ไหมเดี๋ยวคนกูพรึมเข้าไป ที่จริงเราควรไปกันหน้าเวที
แต่มันไปไม่ได้แก
อยากจะพาไป